จากเด็กน้อยวัย สิบสาม ปีคนหนึ่ง เก็บข้าวของข้ามน้ำข้ามทะเล เพื่อมาเป็นนักเตะเยาวชนของสโมสรบาร์เซโลนา เขาได้ใช้เวลาเกินกว่าครึ่งชีวิตของเขาสร้างสรรค์ผลงานและคว้าแชมป์ต่างๆอย่างมากมายมากว่า ยี่สิบเอ็ด ปี จนกลายเป็นตำนานของสโมสรอย่างยิ่งใหญ่ แต่ใครจะไปคิดเลยครับว่าสุดยอดนักเตะอย่างลีโอเนล เมสซี่จำใจต้องยุติการค้าแข่งกับสโมสรอย่างบาร์เซโลนาในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ทั้งๆที่ใจของเขาเองก็ยังอยากที่จะเซ็นสัญญากับทีมต่อไปอีก ห้า ปี แต่ด้วยอุปสรรคทางด้านการเงินของบาร์เซโลนาทำให้การค้าแข้งที่ยาวนานของเมสซี่จะต้องสิ้นสุดลง ตลอดระยะเวลากว่า ยี่สิบเอ็ด ปีที่ค้าแข้งในถิ่นคัมป์นู เมสซี่ลงให้กับทีมไปถึง เจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด นัด ทำไปอีก หกร้อยเจ็ดสิบสอง ประตู และอีก สองร้อยแปดสิบแปด แอสซิสต์ รวมไปถึงการทำสถิติ เก้าสิบสี่ ประตูเพียงในหนึ่งฤดูกาล พร้อมกับพาบาร์เซโลนาประสบความสำเร็จอย่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการคว้าแชมป์ลาลิก้า สิบ สมัย โกปาเดเล เจ็ด สมัย แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีก สี่ สมัย แชมป์ซูเปอร์คัพ สาม สมัย และแชมป์สโมสรโลกอีก สาม สมัยเลยครับ นอกจากนี้เขายังได้สร้างสรรค์ผลงานในสนาม ที่ยังคงติดตราตรึงใจแฟนบอลหลายๆคนไปอีกนาน ไม่ว่าจะเป็นประตูแรกในสีเสื้อของบาร์เซโลนาที่เริ่มมาจากลูกส่งของโรนัลดินโญ่ก่อนที่เขาจะบรรจงแปบอลข้ามตัวผู้รักษาประตูเข้าไปแบบนิ่มๆ ประเดิมประตูแรกกับบาร์เซโลนาอย่างยิ่งใหญ่เลยครับ ทำเอานักเตะระดับโลกของบาร์เซโลนาหลายๆคนในเวลานั้นต้องปรบมือให้กับความยอดเยี่ยมของเขาเลยครับ และสิ่งที่ทำให้แฟนบอลบาร์เซโลนาจดจำได้เป็นอย่างดี นั่นคือการยิงแฮตทริกใส่เรอัลมาดริดในศึกเอลกลาซิโกที่คัมป์นูด้วยวัยเพียง สิบเก้า ปีเท่านั้นเลยครับ และยังสร้างสถิติเป็นนักเตะที่อายุน้อยที่สุดที่ยิงแฮตทริกได้ในศึกเอลกลาซิโกอีกด้วยเลยครับ มาถึงช็อตสุดท้ายที่แฟนบอลทั่วโลกต่างยกย่องในฝีเท้าของเลโอเนลเมสซี่ย้อนไปในศึกโกปาเดเรที่เจอกับเกตาเฟ่เริ่มจากที่เมสซี่รับบอลมาจากเชอร์บี้ เอร์นันเดสบริเวณกลางสนาม ใช้เท้าซ้ายแต่งบอลกระชากลากเลื้อยตะลุยหลบผู้เล่นเกตาเฟ่ไปถึง เจ็ด คน ก่อนที่จะหลบผู้รักษาประตูไปอีกหนึ่ง แล้วยิงหักข้อด้วยเท้าข้างขวาเข้าไปอย่างมหัศจรรย์เลยครับ ซึ่งท่วงท่าลีลาการเลี้ยงบอลจากแดนตัวเองหลบผู้รักษาประตูเหมือนการก๊อปปี้มาจากลูกยิงโซโล่เดี่ยวของเดียโก้มาราโดน่าที่ยิงทีมชาติอังกฤษในศึกฟุตบอลโลกปี หนึ่งเก้าแปดหก แบบไม่มีผิดเลยนะครับ สุดท้ายนี้งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลาเลยครับ เมสซี่พร้อมด้วยภรรยาและลูกๆได้เดินทางมาที่สโมสรเพื่อร่วมงานแถลงข่าวอำลาเป็นครั้งสุดท้าย ท่ามกลางบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความเศร้าใจและคราบน้ำตา โดยเขาได้กล่าวทิ้งท้ายเอาไว้ว่า ผมเชื่อว่าผมจะได้อยู่ที่นี่ที่บาร์เซโลนา นี่คือบ้านของผม บ้านของพวกเรา ผมอยากอยู่กับบาร์เซโลนาต่อไป แต่วันนี้ผมจำเป็นต้องบอกลาหลังจากที่อยู่ที่นี่มาแทบทั้งชีวิต นี่ถือเป็นการปิดฉากตำนานที่ยิ่งใหญ่ระหว่างเมสซี่กับบาร์เซโลนาสโมสรที่เขาอยู่มาถึง ยี่สิบเอ็ด ปี ภาพที่เมสซี่สวมชุดของบาร์เซโลนาจะเป็นที่จดจำของแฟนบอลตลอดไป ว่าครั้งหนึ่ง บาร์เซโลนามีนักเตะที่ดีที่สุดในโลกอย่างเลโอเนล เมสซี่ หากท่านผู้ชมชื่นชอบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Offside ของเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อน ไปเลยครับ สวัสดีครับ